ด้านหน้าของตัวเต็นท์จะมีคำว่า Quick Open Tent ทีละเสา รูดขึ้นให้สุดให้มันดังแกรกเป็นการผสมกันระหว่างไทเทเนียมและไวนิลจะมีหน้าต่างทั้งสี่ด้านเลย ตรงนี้จะเป็นตะข่ายทั้งหมดเลยครับ ข้อดีของตรงนี้คือ การระบาย condense สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้ผมมารีวิวเต็นท์จากแบรนด์ Naturehike ให้ทุกคนดูกัน โดยที่ตัวนี้มีชื่อว่า Village หกจุดศูนย์ Roof ทู generation Quick Open Tent ต่อไปเนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูขนาดจัดเก็บครับ อยู่ที่ความยาว เก้าสิบแปดเซนติเมตรและเส้นผ่านศูนย์กลางที่ ยี่สิบห้าเซนติเมตรน้ำหนักโดยรวมของตัวเต็นท์อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า กิโลกรัม ถึงขั้นตอนการ unbox แล้วนะครับว่าอุปกรณ์ภายในเป็นอะไรบ้าง หลังจากแกะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมเห็นเลยอย่างแรกจะเป็นตัว inner ครับ ตัว inner ของตัวเต็นท์ Naturehike Village หกจุดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยจะ ติดมากับตัวโครงเสามาเลยนะครับ อันนี้เป็นเต็นท์ Instant ต่อมาก็จะเป็นเสา awning ครับ เสา awning หน้าให้มาคู่หนึ่ง เป็น steel นะครับ อันนี้เป็นเหล็ก ต่อมาจะเป็นสมอบกครับ สมอบกในชุดมีทั้งหมด สิบหก ตัว เป็นสมอบกขนาดกลาง แล้วก็จะเป็นเชือกครับ เชือกในชุดเนี่ยมีให้มาพร้อม stopper เลยทั้งหมด หก เส้น ต่อไปจะเป็นตัว flysheet ครับตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ set up ให้ทุกคนดูกันเลย ไปกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมได้ทำการนำ ground sheet เนี่ยเป็น dimension ใกล้เคียงก็ได้ครับ เอามากางปูไว้ก่อน เพื่อป้องกันตัวเต็นท์เปื้อน และให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัว inner ของตัวเต็นท์นะครับ มาแล้วเราก็มาทำการคลี่เลย ในนี้มันจะถูกเซต มากับตัวเสานะครับ ให้ทุกคนคลี่ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ ให้เห็นคานกลางแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทุกคนมาหาด้านหน้ากันครับ ตัวด้านหน้าของตัวเต็นท์จะมีคำว่า Quick Open Tent เขียนอยู่นี่ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะ หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคน หาจุดกลางของตัวเต็นท์คือตัวคานตรงนี้นะครับ เราจะทำการดึงตัวคานกลางก่อนเป็นอย่างแรก ดึงให้มันดังแก๊กนะครับ พอเข้าแก๊กปุ๊บก็คือเสร็จนะครับ ไอตัวนี้ จากนั้น ให้เรานำตัวเสาที่อยู่ตรงนี้เนี่ยครับ ดึงออกมาแบบนี้ ทั้งสี่มุมเลยนะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการลูดขึ้นเหมือนตรงกลางเลย จุดนี้ ทีละเสา ลูดขึ้นให้สุดให้มันดังแกรกนะครับ หลังจากเราเซตตัว inner เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะให้ทุกคนเตรียมตัว flysheet ของตัวเต็นท์มาแผ่กลางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดไหนคือด้านด้านหน้า อันนี้คือทางด้านหน้าสุดนะครับ จะมีตัว awning เสริมตัวนี้ จะอยู่หน้าสุด ตรงนี้เราก็สามารถดันคุมขึ้นไปได้เลยนะ ทีละข้างก็ได้ อ่า หลังจากเป็นลักษณะรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนเตรียมสมอทั้งหมดสี่ตัว หลังจากนั้นนะครับ อ่าให้เรามาแหวกดูตรงนี้ แล้วก็ตอกสมอบกตรงนี้เลย นี่ครับ จากนั้นเนี่ยครับตัว inner เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีไอตัวนี้ด้วยนะคลิปล็อกเนี่ยให้เราล็อกแบบนี้ไปก่อนทั้งสี่มุมเลยนะครับ แล้วเรามาเร่งเชือกทีหลังให้มันตึงพร้อมกัน เดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราทำการเตรียมตัวเสาสองต้นที่เขาให้มาในชุดเนี่ยเป็นตัวเสา awning พร้อมกับเชือกสองเส้น เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการกาง awning กันเลยนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนเตรียมตัวเสา awning มาหนึ่งคู่ ที่มีมาในชุดแล้วก็เป็นเชือกดึง awning หนึ่งคู่นะครับ พร้อมกับตัวสมอบกอีกสอง สองตัว เดี๋ยวผมเริ่มทำการเซตให้ดูเลย นี่นะครับตัว awning ของ Naturehike Village หกจุดศูนย์ เนี่ยเราสามารถแทงเสาขึ้นมาตรงรูจอยนี้ได้นะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเซตเต็มรูปแบบฟอร์มของตัวเต็นท์ Village หกจุดศูนย์ ตัวนี้กันเลย โดยที่ข้างหน้าเนี่ยมันดึงไปได้อีก หรือว่าตรงนี้เราสามารถถอดได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้ แต่เดี๋ยวผมดึงให้ดู ด้านหลังก็จะมีหน้าต่างอีกจุดนะครับ หลังจาก set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าทั้งสี่มุมเสาหลักของตัวเต็นท์เนี่ยจะมีตัวเชือกมาให้เราอยู่นี่อยู่ตรง flysheet ทั้งสี่มุมนี้เลย ในวันนี้ผมจะไม่ดึงนะครับ ในวันไหนที่ลมแรงหรือว่ามีฝนตกแล้วมีการลมกระโชกเนี่ยควรดึงนะครับทั้งสี่มุมเลย เพื่อให้ตัวเต็นท์มั่นคงยิ่งขึ้น แต่วันนี้มันเป็นวันปกติไม่มีอะไรเลย แค่นี้ก็แข็งแรงแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับพวก material ในการผลิตของตัวเต็นท์รุ่นนี้กัน โดยตัว flysheet เนี่ยครับตั้งแต่หน้าจะหลดไปทั้งหลังเลยทำมาจาก ผ้าไทเทเนียมกับไวนิลผสมกันครับ มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี เป็นการผสมกันระหว่างไทเทเนียมและไวนิลทำให้มีการคงทนต่อสภาพอากาศ หรือว่าทนต่อความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อมาจะเป็นตัว inner tent ครับ คือด้านใน ไม่ทราบว่าตรงนี้จะเห็นหรือเปล่านะ ตัวสีขาวเนี่ยทำมาจากผ้า หกสิบแปด ดี Oxford ครับ ส่วนตัวตะข่ายเนี่ยหรือว่าตัวมุ้งทำมาจากผ้าไนลอนนะครับ เป็นไนลอน mesh ตัวนี้ และตัวพื้นที่เป็นสีน้ำตาลตรงนี้เนี่ยครับจะมีความหนามากกว่าตัวสีขาวครับทำมาจากผ้า สองร้อยสิบ ดี Oxford ส่วนตัว snow skirt เนี่ยครับที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นผ้าชนิดเดียวกับตัวพื้นนะครับ จะไม่ใช่ผ้าชนิดเดียวกับตัวนี้ จะเป็น สองร้อยสิบ ดี Oxford ครับตรงนี้ ต่อมานะครับผมจะพูดถึง dimension ของตัวเต็นท์หรือว่าขนาดของตัวเต็นท์นั่นเอง โดยที่เริ่มจากตัว awning เสริมเนี่ยครับไปถึงหลังเต็นท์อยู่ที่ความยาวห้าเมตรสี่สิบและด้านกว้างนะครับจากเสาตัวนี้มาถึงตัวนี้อยู่ที่สองเมตรหกสิบเซนติเมตรครับและความสูงจากพื้นถึงตัวจั่วสูงสุดเนี่ยครับอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบเซนติเมตรต่อไปพื้นที่ทางด้านในนะครับหรือว่าพื้นที่ใน inner เนี่ยตัวนี้อยู่ที่ความยาวสองเมตรสามสิบเซนติเมตรคูณสองเมตรหกสิบเซนติเมตรครับอันนี้มาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูทางด้านในนะครับโดยที่เปิดมาแล้วก็เหมือนอย่างเคยครับเต็นท์ของ Naturehike ตัวนี้ก็จะมีเป็นจุดเกี่ยวผ้านั่นเอง จะเป็นการล็อกแบบนี้สองจุดนะครับ หลังจากเข้ามาทางด้านในนะครับ ตัวเต็นท์ชนิดนี้นะครับ จะมีหน้าต่างทั้งสี่ด้านเลย ด้านหน้า ด้านหลัง และด้านข้างซ้ายขวาครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกัน นี่โล่งๆเลยครับ ตัวนี้ไม่มีตัวล็อกนะครับ เปิดก็เทเลย หรือว่าจะม้วนพับเก็บเข้ามาในนี้ก็ได้ แบบนี้ทำให้ดูข้างนึงแล้วกันอ่า จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบความรกวุ่นวาย อันนี้ก็เป็นหน้าต่างหลัง ใหญ่สะใจเลยครับ Village หกจุดศูนย์ ตัวนี้นี่แล้วก็ทางด้านหน้าครับตัวนี้ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับที่สังเกตได้เลยจะมีจุดวางของหรือว่าจุดใส่ของเนี่ยที่เป็นตะข่ายเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับกระเป๋าตั้งโทรศัพท์ power bank ต่างๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองจุดด้วยกัน จะมีทางด้านหน้าเต็นท์ครับฝั่งซ้ายพอเข้ามาจะเจอเลยหนึ่งจุด แล้วก็จะเป็นฝั่งด้านขวาของตัวเต็นท์ครับ จะมีอีกหนึ่งจุดคือตรงนี้ ต่อมานะครับในเต็นท์ที่ขาดไม่ได้เลยคือจุดห้อยตะเกียงครับหันขึ้นไปทางด้านบนจะเห็นมีจุดห้อยตะเกียงอยู่สองจุด ได้แก่ตัวนี้ hook หนึ่งอัน แล้วก็ตัวนี้ hook อีกหนึ่งอันอ่ะพอ pan ขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงนี้จะเป็นตะข่ายทั้งหมดเลยครับ ข้อดีของตรงนี้คือการระบาย condense หนึ่งแล้วก็จะเป็นการไล่อากาศหรือความร้อนเนี่ยในการ flow อากาศได้ดียิ่งขึ้นกับผ้าเต็นท์ชนิดนี้นั่นเอง มาต่อไปเดี๋ยวผมจะมานอนให้ดูกันว่าเต็นท์รุ่นนี้นอนได้กี่คนได้ สามถึงสี่ คนอย่างที่บอกไปหรือเปล่า เริ่มกันเลย เหมือนเดิมครับผมก็จะนอน หนึ่งคนตัวผมเนี่ยสูงหนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตรประมาณนี้ อันนี้หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ สองคนก็ประมาณนี้ กิ้งอีกทีก็จะเป็นสามคน แบบนี้ แล้วก็สี่คนก็ยังได้อยู่ครับถ้าเป็นไซส์ประมาณผมนะ แต่ถ้าเรามีน้ำหนักตัวที่มากหรือว่าเราตัวใหญ่เนี่ยผมแนะนำให้นอนประมาณสามคนนี่เหลือๆเลยครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการเก็บเต็นท์รุ่นนี้กันนะครับว่าเก็บยังไงไปกันเลยครับ เอาละครับสำหรับขั้นตอนการเก็บก็เดี๋ยวทุกคนทำตามผมเลยนะครับโดยที่ผมจะลดตัว awning ก่อนเลย หลังจากนั้นนะครับก่อนจะรูดซิปปิดก็ เดี๋ยวเรามาปลดตัวกิ๊บสี่มุมนี้ก่อนนะครับระหว่าง flysheet กับ inner ตัวนี้ตัวนี้อย่าลืมปลดนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับก็ให้ทุกคนทำการถอดตัว flysheet ออกจาก inner ได้เลย เดี๋ยวผมถกจากข้างหลังขึ้นมาแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว flysheet ไว้แบบนี้ก่อนนะครับ โดยที่ผมจะรู้ขนาดพับได้ก็ต่อเมื่อเก็บตัว inner แล้ว เพราะว่าขนาดตัว inner เนี่ยมันจะใหญ่สุดแล้วในตัวแพ็กเกจต่อมาก็ให้ทำการถอนสมอสี่มุมหลักออกได้เลยนะครับตัวนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการปลดตัวเสา auto เนี่ยหรือว่าเสา instant ของตัวเต็นท์เนี่ยครับลงทีละต้น กดปุ่มแดงแล้วก็ปลดไปปึ๊บหลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการหักตัวเสาเนี่ยกลับเข้ารูปเดิมให้มันหันขึ้นไปข้างบน ดึงมาแบบนี้แล้วก็หักขึ้นไป หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการปลดเสาตัวกลาง ปลดเข้ามาให้สุดเลยนะครับอ่าเท่านี้ก็สุดแล้วต่อมาให้ทุกคนพับเก็บไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปทีละมุมครับโดยการพับไปอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นนำตัวเสามารวบเป็นท่อนเดียวกันครับขออนุญาตจัดตัวผ้าก่อน อ่ะได้แล้วตัว inner ต่อมาให้เราพับตัว flysheet เนี่ยให้ได้ขนาด inner ครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเก็บ Naturehike Village หกจุดศูนย์ Roof ทู generation Quick Open Tent ตัวนี้ จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกางเต็นท์ Naturehike Village หกจุดศูนย์ Roof ทู generation Quick Open Tent ตัวนี้ในคลิปถัดไปอยากให้เรากางเต็นท์รุ่นใดอีกจากแบรนด์ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ หรือใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทักตรงเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook Fullcamp เมืองเอกได้เลย เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำปรึกษาทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกลางแจ้งเลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ